อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ตื่นมาคุยกันค่ะใน ยี่สิบเก้า กับแดนเซอร์จากพัทยานะครับวันนี้
นี่นางชุดนางซื้อชุดนี้มาที่ไหนนะพี่
ไม่ มาจากพัทยาเลย
พัทยา
บอยทาวพัทยาไม่ใช่บอยทาวจะมีอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรรู้ไหม
เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับอา
บอย เพราะว่าจะมีฝรั่งมาไง
อ๋อใส่ชุดต้อนรับฝรั่งหน่อยนึง
ไม่แล้วฝรั่งเขาเป็นแบบมาห้าเดือนนะ
เออ
ครับ
เป็นเซเลบเลยนะจ๊ะ
เออเออเออ
เพราะนั้นเราก็อยากจะดิวกับเซเลบเราก็ต้องแต่งตัวให้มันมีอะไรนิดนึง
เออบอสแต่ผมว่าฉากเรามันเหมือนแบบว่ามัน
อืม
ทำไม
ต้องมีอย่างหนึ่งออกไปอะฮะ
อะไรอะไร
ผมว่าอันนี้มันมันตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งฮะมุกเนี้ยเนี่ย
ขอร้องล่ะขอ
คอลลาเจนหน้าเด็กอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเพียวพลัสนี่ของอาตุ๋ย
ขอวางหน่อยเพียว
เออเขา
นะ
พลัส
วางตลอด
เมื่อ
หน่อย
นะ
วานนี้ตั้งไว้ยังตั้งไว้อยู่เลยและคาดว่าจะตั้งไว้อีกปีหนึ่งนะคุณผู้ชม
โอ้โหเยี่ยมครับผม
อาจจะอาจจะอยู่ไม่ถึงปีเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
มีเรื่องไลน์เรื่องเรื่องไลน์ที่เขาลือกันในไลน์ด้วยจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ให้พี่วูดดี้เล่า
เรื่อง ว่าว่าโอ้โอ
เดี๋ยวเราเล่าเดี๋ยวเราเล่า
หน่อยว่า ไลน์จะเก็บตังค์แล้วจริงหรือเดี๋ยวค่อยมาเล่าเดี๋ยวค่อยมาเล่า
คือ อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเล่าแต่
ใครที่ใช้
ตกใจ
add ไลน์อาจจะต้องฟัง
ฉันไง
ฟังให้ดี
ให้ดี
ฉันไงฉันไง
เนี่ยเขาดีลกับคอลเลเอ่อเพียวพลัส
เพียว
คอ
เพียว
Plus by อา
ลลี่
พลัส
ตุย
ใช
at Pure Plus by อา
่ มี
พัน
ตุย
มีมีไลน์ด้วยหรือเปล่า
ไลน์ add ไง at Pure Plus by อาตุย
add อะไร add อะไร Pure Plus by อาตุย
add ต้อง add ก่อนด้วยนะไลน์
อืม
เออ
add อืม
แต่ผมขอพูดถึงพรุ่งนี้หน่อยดีกว่า
ครับว่า
ทำไม
งานพรุ่งนี้นะฮะคุณผู้ชมครับต้องบอกนะครับว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้ต้องฟังให้ดีนะฮะตื่นมาคุยตื่นมาแจก
ตื่นมาแจก
แน่นอนครับผมก็มีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับห้าสิบคนด้วยกันนะฮะต้องมาพรุ่งนี้นะครับตามเวลาที่บอกไว้ก็คือลงทะเบียนเจ็ดโมงนะครับจนถึงเจ็ดโมงสี่สิบห้าถ้าเกินเจ็ดโมงสี่สิบห้าเนี่ยหมดสิทธิ์เลยนะฮะ
อย่าสายนะอย่าสายนะ
ครับ
ใช่
หมดสิทธิ์เลยครับ
ซึ่งคุณผู้ชมที่โชคดีทั้งห้าสิบคนก็ยินดีด้วยนะแต่อยากให้ cancel จังเลยเพราะว่าฉันฉันสมัครไม่ทัน
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ
เดี๋ยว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 
้
แต่เอางี้ละกันขอให้มาห้าสิบท่านนั้นนะคะใครที่ไม่ได้มาไม่ต้องไปเสียใจ
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมติดตามรายการนะคะก็สามารถรุ้นรางวัลได้จากทางบ้านเลย
ผม เอ
เพราะบางคนถามไงว่าเอ๊ะมารายการไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นหนึ่งในห้าสิบคนที่จะได้มานั่งสดๆในนี้ดูผ่านทางบ้านแล้วมันจะได้ของรางวัลหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นไง เจ็บใจ ได้
บอส
สรุปว่า
ได้ได้
ได้
บอสจัดเลย
ได้
ได้
เหรอแจกเลยฮะ
ได้นี่ไงนี่ไง
เอาแจกสิ
โอ้เยี่ยม
เดี๋ยวเอาคอลลาเจนให้อันหนึ่ง
คอลลาเจน
คือตอนนี้เรามีเรามีของแจกมากมายเรียงแถวมาเลยพรุ่งนี้แต่ยังไม่บอกอยากจะเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมที่แหมตั้งใจ
ใช่ไหมใช่ไหมเยอะมาก
inbox มาหาเราในใน Facebook ของตื่นมาคุย
อื
แต่จะแจก Pure Plus หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราตั้งคำถามไว้ก่อน
ม ได้
ฮะ
เดี๋ยวเราติดต่อเจ้าของ
ได้เดี๋ยวเรา
Pure Plus ก่อนว่าเขาจะ
เห็นเจ้าของเขาบอกเขาจะเอามาให้ห้าสิบเม็ด
ซิ
เดี๋ยวใส่ซิปล็อกไว้
เออ
ห่อละห้าเม็ดเอ๊ะ
โอ้โหตายแล้ว
อืม
เอาเป็นกล่องสิอา
ค่ะเป็นกล่อง
พรุ่งนี้แล้วเป็นธรรมเนียมทุกปีนะครับทุกปลายปีที่เราจะมีการจัดรายการสดพิเศษกับคุณผู้
เออ
ใช่
ชมที่ติดตามเรามาโดยตลอดก็คอยติดตามในวันพรุ่งนี้สามสิบธันวาคมและอย่างที่อาตุยบอกดูอยู่ทางบ้านก็ยังได้ของอยู่ดีตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ
ค่ะ
WoodyWorld ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สามครับ คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด